สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปเกี่ยวกับการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาววันพุธในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงก็ขอให้รับฟังรับชม เพื่อความบันเทิงสนุกสนานแล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆไปเป็นวิทยาทาน guideline ในการดำเนินชีวิตนะคะ การทำนายเกี่ยวกับความรักเป็นเรื่องราวเกี่ยวทั่วไป ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสดคนมีคู่มีครอบครัว แล้วสถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ทั้งคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่าได้คิดมาก อันนี้เราก็มาดูกันซิว่าความรักของคุณในเดือนนี้จะดีจะร้ายอย่างไรนะคะ ชาววันพุธคุณได้ภาพไพ่อะไรนะคะ ภาพไพ่ใบแรกของคุณได้เดอะซัน ได้พระราชินีถือดาบ ห้าถ้วย สี่ถ้วย สามเหรียญ หกไม้เท้า พระราชินีถือถ้วย เด็กถือดาบ The Hermit แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้หกดาบนะคะ เราก็มาดูกันซิภาพไพ่ใบแรกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณณปัจจุบันเป็นเช่นไรคุณได้ The Sun เป็นภาพไพ่ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ในปัจจุบันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณคือ มีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีไปหมดเลย ด้านความรักก็มีความสุขสดชื่น ไม่ติดขัด มีผลดีหลายด้านด้วยกันนะคะ ทั้งการงานการเงินความรักทำให้คุณสุขใจแฮปปี้มากๆเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วอุปสรรคปัญหาของคุณล่ะมีไหม คุณได้ภาพไพ่พระราชินีถือดาบ อุปสรรคและปัญหาของคุณคือเกี่ยวกับอารมณ์และความคิดของคุณเองนั่นแหละ หรือไม่ก็คนรักต่างคนต่างเจ้าอารมณ์ด้วยกัน ชอบเอาชนะกันไม่มีใครยอมใครทำให้ความรักของคุณนั้นมีปัญหาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้มีข้อผิดพลาดได้ง่ายๆ ที่เกิดจากอารมณ์ล้วนๆนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ล่ะ เป็นเช่นไรคุณได้ห้าถ้วย ทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ก็คือคุณคิดว่าคุณจะไม่ยึดติดกับอดีตจนมากเกินไปอะไรที่ผ่านมาแล้วคุณจะไม่รื้อฟื้น จะไม่เก็บเอามาคิด แต่ไม่ใช่นะคะ ในภาพไพ่คุณยังไม่ปล่อยวางจากอดีต คุณยังเก็บเรื่องราวเก่าๆมาคิดอยู่ในในขณะนี้นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณยังเก็บมาคิดให้รกสมอง ทั้งๆที่คุณน่ะควรที่จะหยุดได้แล้วนะ เพราะว่าคุณน่ะมีคนรักเคียงข้าง หรือว่ากำลังเจอสิ่งดีๆในวันข้างหน้า หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะคะ อย่ามัวแต่จมปักอยู่กับอดีตนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ปล่อยผ่านมันไป แล้วก็ ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็อยู่กับปัจจุบันจะดีกว่านะคะ ลักษณะภาพไพ่คุณก้มหน้าก้มตามองแต่ถ้วยสามใบที่ล้มลงไปก็คืออดีตที่ผ่านมา ปล่อยการเวลาให้ผ่านไปอย่างน่าเสียดายนะคะ โดยที่คุณมีสองถ้วยเนี่ย คุณไม่เงยมองหน้า คุณไม่เงยมองขึ้นว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ และสิ่งที่ผ่านมาล่ะ ความรักของคุณเป็นเช่นไร คุณได้สี่ถ้วย อดีตสิ่งที่ผ่านมาของคุณ คือคุณอยู่กับความเบื่อหน่ายจำเจซ้ำซาก เหมือนกับว่าความรักของคุณจืดชืดอยู่ไปวันๆ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกอกถูกใจกัน ไม่เป็นอย่างที่ใจต้องการ มีแต่ความน่ารำคาญและน่าเบื่อ ไม่คุณก็คนรักนะคะ ต่างฝ่ายต่างก้ำกลืนฝืนทน เกี่ยวกับความรักที่ผ่านมานะคะ แล้วสิ่งที่คุณต้องการ คุณได้สามเหรียญ สิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณต้องการว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่จำเป็นให้บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าแทรกแซง หรือไม่อีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็คือคุณอาจจะต้องการให้ความรักของคุณนั้นเป็นที่ยอมรับเห็นดีเห็นงาม ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย นี่คือความต้องการที่ถูกต้องนะคะ ก็เป็นการดีนะคะว่าความรักของคุณทั้งสองฝ่าย ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งคุณแล้วก็คนรักให้การสนับให้การสนับสนุนยอมรับให้การช่วยเหลือก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วอนาคตของคุณล่ะ เป็นเช่นไรคุณได้หกไม้เท้า อนาคตของคุณคือแน่นอนความรักของคุณยอดเยี่ยมได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีประสบความสำเร็จได้พบกับความเหมาะสมถูกต้องสมควรที่คุณจะได้รับอย่างยิ่งในอนาคตในอนาคตของคุณเกี่ยวกับความรักสมควรที่คุณจะได้รับความรักในอนาคตอย่างแน่นอนหกไม้เท้า ถือว่า เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ในอนาคตที่จะได้พบเจอ และสิ่งที่คุณกลัวล่ะเป็นเช่นไรคุณได้พระราชินีถือถ้วย สิ่งที่คุณกลัวคือลักษณะบุคคลนะคะ ถ้าเป็นลักษณะบุคคล คุณกลัวคนที่ ประเภทน้ำนิ่งไหลลึก หรือว่าร้ายลึก กลัวความเฉยเมย ไม่ยินดียินร้ายอะไรกับของคนรัก คุณกลัวความนิ่งเฉยเฉยเมย ไม่ยินดียินร้าย ของคนรัก กลัวความนิ่งเงียบเย็นชาจากคนรักนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกลัว แล้ววัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณแผนการที่คุณวางเอาไว้ล่ะเป็นเช่นไรคุณได้เด็กถือดาบ วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายแผนการที่คุณวางเอาไว้ คือคุณมีจุดมุ่งหมายว่าความรักของคุณถ้ารักกันต้องไว้ใจกันเคารพให้เกียรติกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ นี่คือวัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายแต่ภาพไพ่ก็มีบ้างนะคะ ความหึงหวงความหวาดระแวง ถ้าไม่คุณก็คนรักนะต่างคนต่างส่องกัน คือรักกันแต่ไว้ใจนะ แต่ก็อาจจะอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของอีกฝ่ายก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าภาพไพ่ใบนี้คือความสงสัยเคลือบแคลงใจหรืออาจจะแอบสอบแอบคอยสอบถาม คอยสอบถามสอดส่อง ความรักของคุณ ก็คือ มีความรักที่ดีต่อกันนะมองจากภาพไพ่อะแต่เพียงแค่ว่า อาจจะมีบ้างแหละ ไม่คุณก็คนรักอะ มีความห่วงใยแต่ความห่วงใยอาจจะมากเกินไปก็มีความเป็นไปได้นะคะสำหรับภาพไพ่ใบนี้ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ล่ะเป็นเช่นไรได้ Hermit ไพ่ฤาษีนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็คือคุณหวังว่าคุณและคนรักจะมีโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆความรักที่ดีเติมเต็มซึ่งกันและกันต่างคนต่างฝ่ายเป็นทั้งผู้ให้และก็ผู้รับที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้แล้วไพ่ใบสุดท้ายล่ะบทสรุปสิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไรคุณได้หกดาบสิ่งที่คุณจะได้รับคือเหลือเพียงแค่เอื้อมก้าวสุดท้ายที่คุณจะได้ถึงเส้นชัยนะคะจะได้รับความรักที่ดีตามที่คุณปรารถนาหรือไม่นั้น คุณและคนรักก็ต้องพบเจอกันคนละครึ่งทางนะคะแล้วร่วมมือร่วมใจกัน ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ รับรองได้ความรักของคุณ ถึงฝั่งเส้นชัยนั่นก็หมายถึงอนาคตความรักของคุณนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอนาคตของคุณ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชัยชนะ มีความเป็นไปได้นะถึงแม้ว่าคุณจะอยู่แค่ครึ่งทางแต่ถ้าคุณและคนรัก ปองดองแล้วก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ มี มีความมั่นคงต่อกันแล้วก็ จับมือร่วมใจกันไปถึงฝั่งฝันได้อย่างดีเยี่ยมเลยแหละเป็นอะไรที่ สุขสมอารมณ์หมายแล้วก็สมควรที่คุณจะได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ สรุปก็คือไพ่ใบแรกนะคะมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วก็สิ่งที่คุณต้องการก็คือได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี และอนาคตของคุณมีความสมหวัง เกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณบทสรุปสิ่งที่คุณได้รับก็คือเจอคนละครึ่งทางเพื่อร่วมกันฝ่าฟันให้ได้ชัยชนะสมคุณค่ากับความรักครั้งนี้นะคะ ถือว่าคุณสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเกี่ยวกับความรักได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ อันนี้เพื่อความชัวร์เรามาดูซิจะมีไพ่แนะนำเกี่ยวกับความรักอะไรเกิดขึ้นหรือมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขไหมเราก็มาดูไพ่คำแนะนำกันนะคะสักสามใบนะคะ ขอได้ไพ่ดีๆนะคะ ได้ไฮพินเทส ได้อัศวินถือเหรียญ ได้สองดาบ ปัญหาที่มองจากภาพไพ่ก็อย่างที่บอกนะคะความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็คำพูดนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าภาพไพ่ใบนี้หมายถึงการพูดคุยการสื่อสารแล้วก็ตำแหน่งจิตใจที่อาจจะอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความรักที่หนักแน่นเพราะว่ามองจากภาพไพ่แล้ว เป็นความคิดความรู้สึกของคุณล้วนๆเลยแล้วก็อารมณ์อ่ะแล้วก็คำพูดต้องระมัดระวังใส่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกของคนรักของคุณด้วยนะคะ และคุณและคนรักก็ขอให้มีความหนักแน่นมั่นคงต่อกันแค่นั้นก็ใช้ได้แล้วขอให้มีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันนะคะ เกี่ยวกับความรักถือว่าเป็นภาพไพ่แนะนำที่ดีนะคะ แล้วอันนี้เราก็มาดู มาเป็นกำลังใจให้กับคนโสดสิ คนโสดว่าเป็นเช่นไรนะคะชาววันพุธ จะมีโอกาสสมหวังไหมหรือบางคนอาจจะพบเจอหรือกำลังพูดคุยกันอยู่ก็ได้ลองดูซิในช่วงนี้มีความรักมีปัญหาอะไรไหมสำหรับคนโสด จะมีโอกาสได้พบเจอหรือว่าคนที่คุยกันอยู่เนี่ยดีหรือไม่อย่างไรนะคะ พระราชาถือเหรียญ ห้าดาบ สองดาบ สถานการณ์ในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะก็ระหว่างคุณแล้วก็คนที่คบหาดูใจกันอยู่นะคะมองจากภาพไพ่นะคะสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้เหมือนกับว่าเหนื่อยหน่ายใจอยู่นะ คล้ายๆว่าคนรักของคุณหันหลังหนีหรือว่าไม่มีความรับผิดชอบหรือเปล่า แล้วคุณก็ต้องการสื่อสารพูดคุย เนี่ยเพราะว่ามีสองดาบหรือบางคนถ้ายังไม่ได้พบเจอคนรักก็อาจจะสื่อสารกันทางด้านโลกออนไลน์แต่เขาอาจจะมามาหายหายไปไปเงียบเงียบ เดี๋ยว on เดี๋ยว off เดี๋ยวติดต่อได้เดี๋ยว ก็ติดต่อไม่ได้ก็คุณอาจจะเหนื่อยหน่ายใจว่าเขามีปัญหาอะไรไหมหรือว่าเขากับ เขากำลังคุยกับใครอยู่นี่คือความคิดความรู้สึกของคุณนะปัจจุบันนะสำหรับบางคนที่กำลังคุยกันอยู่ เจอกันทางโลกออนไลน์อ่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อาจจะเป็นปัญหาของคุณที่ทำให้คุณส่ายหัวก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาไปเอาแน่นอนไม่ได้นะคะแต่คุณมีความรักหนักแน่นให้กับเขาเลยอ่ะทุ่มเท ทุ่มเทตัวทุ่มเทกายทุ่มเทใจให้เขาเต็มที่นะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้สำหรับคนโสดนะคะ กำลังคนที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยหรืออ่ะอันนี้เรามาดูซิ คนที่คุณกำลังคุยหรือว่ากำลังเจอเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงหรือเปล่า ควรจะไว้ใจได้ไหม ควรที่จะมอบใจได้ไหมอ่ะมอบใจให้เขาได้ไหมอ่ะดูซิ ได้สิบดาบ โอ้ได้เจ็ดดาบ สงสัยต้องถอยหลังออกมาแล้วมั้งคะคนโสด ชาววันพุธ ได้หกเหรียญ เหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะเนี่ย จะทำให้คุณแย่นะ เพราะว่าเขาได้เจ็ดดาบเนี่ยเขามีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะพูดจะคุยอะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณหมด มีความลับที่ไม่เปิดเผยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ ถึงว่าคุณได้ห้าดาบเนี่ยเหนื่อยหน่ายใจ แล้วก็มีปัญหาเข้ามาเยอะอ่ะที่คุณต้องพูดคุยต้องสื่อสารกับเขาแล้วก็ภาพไพ่ใบเนี้ยหมายถึงการแบ่งปันใจหรือไม่ก็อาจจะค่อนข้างที่ มีการเปลี่ยนไปนะหรือไม่ก็ คุณไม่ได้รับความรักที่เป็นยุติธรรมนะมีความลำเอียงเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้เหมือนเขามีความรักที่ลำเอียงนะแสดงว่าเขาต้องมีอะไรที่เปลี่ยนไปอ่ะในช่วงนี้คนที่กำลังคุยคบหาดูใจกันอยู่หรือคนที่กำลังเจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะจะทำให้มีความรู้สึกที่ย่ำแย่กันแล้วเขาก็ได้สิบดาบอ่ะ เอาแน่นอนกับเขาไม่ได้นะอาจจะเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจให้คุณในภายหลังก็ได้นะยังไงก็ลองดูให้ดีๆด้วย เพราะว่าความรักนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนก็ต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจเองนะคะแต่ดูแล้วน่าจะมีปัญหาหลายอย่างเข้ามาเลยแหละ แล้วก็เป็นปัญหาที่คุณต้องปวดหัวด้วยปวดหัวปวดใจ แล้วก็อาจจะเสียความรู้สึกก็ได้นะอันนี้ลองดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์จะมีอะไรที่ดีขึ้นมั่งบ้างมั่งหรือเปล่าอ่ะลองดูซิ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่เขาอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยอ่ะ ที่ไม่ช่วยไม่ใช่คุณคนเดียวนะต้องดูให้ดีๆด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแม่หมอมายุยงส่งเสริมนะแต่เพียงแค่ว่ามองจากภาพไพ่ อาจจะดูเป็นแนวทางเท่านั้นหรือไม่ไพ่ก็อาจจะสลับกันก็ได้ ได้เด็กถือดาบ พระราชินีถือไม้เท้า ได้ชาริออตก็มีความเป็นได้เนี่ยรักทางไกลมีความห่างเหินแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันน่ะ มีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่อ่ะ คุณก็เหมือนกับจะรู้ๆเหมือนกันนะคุณเริ่มหวาดระแวงและเริ่มสงสัยเริ่มรู้ๆเนี่ยคอยสอดคอยส่องเขาเหมือนกันนะว่าเขามีใครหรือเปล่า คุณเริ่มสงสัยแล้วกัดแล้วเหมือนกันแล้วก็คุณมีลางสังหรณ์ดีซะด้วยนะเนี่ย พระราชินีถือไม้เท้าอ่ะคุณรู้นะเหมือนคุณรู้แวบๆอยู่ในใจอ่ะ เพราะว่าลางสังหรณ์คนเราอะนะมันต้องมีอ่ะมันต้องมีเกิดขึ้นแล้วยิ่งถ้าเป็นรักทางไกลอ่ะไม่มีเวลาให้กัน เป็นการรอคอยมากกว่าความเป็นจริงนะคะภาพไพ่ใบนี้แนวโน้มความรักของคุณยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคล้ายๆว่าเป็นการรอคอยแล้วก็ เป็นการรอคอยมากกว่าที่จะเป็นจริงหรือว่าสมหวังในช่วงนี้นะคะ หรือมีอะไรที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึก ก็มีความเป็นไปได้ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนโสดชาววันพุธนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและการตัดสินใจของคุณและก็คนรักนะคะเพราะว่าไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังเกี่ยวกับความรักนะคะขอให้ปรับมาให้กลับมาปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะขอให้มีความเข้าใจต่อกันนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ